ทำ quest ไม่ใช่อะไรหรอก
เออเชิดสิงโต5,000
อ๋อ ต้องเข้าไปในเมืองจีนนี่เหรอ
ใช่มันจะมีสองที่
I made the top three just now.
Welcome to PUBG Mobile.
I made the top three just now.
นี่ไปไอซ์เลยแจ็ค
ถึงไหมล่ะ อันนี้มันต้องรอเวลาเปิดนะมันถึงจะเปิดเข้าได้ อยู่ตรงกลางเลยอะ
แล้วก็ล่อนไปไง
Good luck, mates.
แล้วก็ล่อนไปไง หรือถ้าไม่ถึงลงรถก่อนเหรอ รถไฟก่อนเหรอ แล้วค่อย
We will be taking off soon.
รถไฟมีรถใช่รถไฟมีรถคันหนึ่ง
Be prepared.
ก็เอาไปได้ แต่ไม่น่าถึงหรอกจะแยกก็แยกได้นะ ลองปิมอ่ะ
Hello bro မြန်မာနဲ့ပါလား
อยากจะลองวิชาว่าร้อนวิชา
အပါတရူဘီဝစီထော်မီ
ถึงปะ
ลองดู แล้วจะมีคนอยู่หรอก
ไม่เห็นนะ ลอยไป
อยู่ตรงกลางเลยนะตรงกลางเลยอ่ะ
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ มีแต่เธอ
โอ้
อันนี้คือเมืองยังไม่เปิดเหรอ
ใช่รออีก20 วิหาปืนเลย
แล้วข้างในนั้นมีปืนไหม
มี
ตรงกลางตรงไหนวะ
ยังไม่เปิด
กลางไหนเนี่ย
มันยังไม่เปิด
อ๋อ เฮ้ยมีซาลาเปาด้วยซาลาเปาอะไรอ่ะ
หิวเลือดไง
ของโคตรปังเลยอะ
เจอตะขอละตะขอสไปเดอร์แมน
ครับ
AK ไหม
เอาที่ผมนี่มาโอเค ผมไม่ได้ใช้
เอาเดี๋ยวให้เอาแบริวป่ะ
ได้
ได้ผมได้ละผมได้ละได้ละ
อ๋อโอเคครับโอเค อ๋อนี่ไงเจอปืนแล้วปืนในนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเนี่ย
<coughs>
บอทไอ้เหี้ย บางทีโยก็ไม่คิดนะว่าโยจะเป็นคนแบบก้าวร้าวแบบเนี้ย
เพิ่งรู้ตัว
<laughs>
ก็ของเปิดแล้วของเปิดแล้ว
พูดมาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เธอเอ็มไอสกามีนะ
ไม่เอาจะเอาชุด
เออ
ไหนชุดอ่ะ
เออไหนชุดวะ ใครได้ไปแล้วไม่รู้
เฮ้ยแล้วกล่องเอ็น
โอ้ย แจ็ค เอาแล้วปืน M4 เขาไปไหนวะเนี่ย มีอันเดียวด้วยนะกล่องโอ้ จะทำ quest ซะหน่อย
ให้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โยเอาโย
มา
ให้โยก่อนให้โยก่อน
เอา
ให้โยก่อนให้โยก่อน
หน้ามาหน้านี้หน้านี้หน้าบันไดหน้าบันไดหน้าบันได
ผมค่อยเอาหลัง ให้มันครบ ให้มันครบ 5,000ก่อนเธอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกเขาด้วย
I got supplies.
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ใครหีแม่มึงใครอะไรอ่ะ ไอชิดมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
แล้วไอ้ธนูเอามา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 เอา
อะไร
ธนูอะไรอ่ะ
ธนูระเบิด
ธนูระเบิด <coughs>
นี่นี่นี่
เอาเธอไม่รู้เหรอ
I got supplies.
ไม่รู้ไม่เคยเล่นไงโอ้
โอ้
น่าใช้ยังไงเนี่ย
อยู่ตรงช่องอยู่ตรงช่อง
อ๋อ
เอาทำให้ครบ
ระเบิด
เอาทำให้ครบ
วงมาแล้วเหรอ
5,000 ชั่วโมงเอา5,000
ก็ขี่ไปดิขี่ไปเลยขี่เข้าวงไปเลย
เมตรพอเธอครบแล้วบอกเขาด้วย
ไม่ก็ขึ้นไปรถขึ้นรถไปด้วยกันก่อนก็ได้
ขี่ไปเลยเธอขี่ให้ครบ ได้เหรอ
ไม่ให้เข้าวง
เธอมารับหน่อย แล้วทำ quest ได้ไหมถ้าไปขึ้นรถไปด้วยกัน
ไม่ชัวร์ไม่เคยนั่ง
เดินทางด้วยสิงโตเออได้แจ็คแจ็คเดินทางเดินทางคำว่าเดินทางใช้ได้ โยมารับหน่อย
เดี๋ยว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 มาเก็บของอยู่
ไม่ให้เก็บเว้ย วงมาแล้ว ทำ quest เนี่ย ไหนมันนะ
เดี๋ยวแต่น้องบ่าวแคบจังไง
วัยรุ่นใจร้อนอ่ะ
มีเกาะสามบนเนี่ย
โอเคโอเค
วงโคตรไกล
อืม
มันจะไม่มีโครงไก่ให้กูเลยเหรอวะ
อยู่ก็ไร อยู่ก็ไรจริงๆ โอ้ยต้องเล่นห้าตาแล้วเลยกว่าจะครบ5,000เม็ดเฮ้ย
มาซื้อของมีคน
คนหรือบอทวะเนี่ย
ไม่คน
รถแรงด้วยนะ
เฮ้ยที่บ้านชุบมีคน
Watch out!
มันชุบไหนอะ
ลงไปแล้ว
ไหนเธออยู่ไหนเนี่ย
เบอร์สามไง
ขึ้นมาเขาเร็ว
ไม่มีคนแล้วลงมา ไหนมันวะ
Marked a location.
ตุงเชตุงเชตุงเชขออั่งเปาหน่อยครับ
ไปเลย
เก็บหมอมีคนเก็บ เชี่ยไม่น็อก
เธอเราลงตรงนี้
เจ็บแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยมีสองตัวนะชิด ได้ยินเสียงสองเท้า
เธอมีสไนไหมเธอมีสไนเมส
มี
เอามีคนหกยัง
ยัง
เอาไป
มา หามันไม่เจออะ
ตายเลยเหี้ย
เอาเหรอ
<laughs>
ใครจะไปกับโยบ้าง
โอ้ยเธอนี่มีสกาเอามีสกาเหรอมีคา 98
มึงแจ็คมีใยแมงมุมมึงไปกับกูอ๋อมีรถนี่หว่าแล้วก็ไม่บอกโอ้โห
เข้าไปเข้าไปอยู่ไหนคน
อยู่นี่อยู่นี่ ตึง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 
อืม
ไปชิดไปชิดไป
เดี๋ยวมันจุนจ้ะ ไป
วงไกลเร็วโอ้โหเราตาย วงมันแรงนะเนี่ย ปั๊มยาน้ำเลย
1 นาทีแล้ว
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน เออเข้าไปพันยาก่อนเร็ว
ปั๊มยาแป๊บ
เธอขึ้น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 
ที่คนข้างนอก
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวเราวนซ้ายเดี๋ยวเราออกซ้าย ไป
เอาได้แล้วเจ๊
น็อกได้ปะล่ะ
ไหนอะ
เอาเลยเอาเลยเขาเอาได้เอาเลย
อยู่ไหนชิดมาร์ค
Marked a location.
เย้
เธอไป
ฟัง
เดี๋ยวกูดูสไนที่บ้านชุบดิมันมีเสียงสไนมาจากบ้านชุบอะ
เข้าวงเข้าวงรถมีไหน
หมดตี้เหรอ เธอมาเธอ
อ่า
เอาอยู่ไหนอะเบอร์สามเอาวิ่งอยู่เลยเบอร์สามมาเด้
I need consumables.
อืมช้าไปปอบ
เอาไรทำตา
เอาไปทำตา ก็กลัวเขายายไงทำตา
เอ้ยปากมันชาติ
<laughs> มึงเธอด่าใครเนี่ย เข้าวงมาเลยโอ้โหวงใหม่แล้ว
ด่าเธอแหละ
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
ขวามาขวามา
เปล่า
Watch out!
บนปล่องบนปล่องบนปล่อง
เฮ้ยเต็มเลยนะ
แล้วดูมันพามาโยนลงด่ะ
กระตุก
แอบแอบหาหินแอบ
Watch out!
ตรงเนี้ย
มันโดดไปแล้ว
Watch out!
สมมติมัน
Watch out!
มาตรงนั้นละ
สวย มีกระสุนเขียวไหมเธอที่ศพ
มีอยู่
Watch out!
เดี๋ยวไปเอาเพราะไม่มีกระ
ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
เหลือตรงเนี้ยสองตัว ศพอยู่ในหมดวะเดี๋ยว
ศพอยู่ตรงนี้หนึ่งศพ
I got supplies.
อยู่เนินนี้หนึ่งศพ
Marked a location.
วิ่งแล้วนะวิ่งแล้วนะ เหี้ย คนไปหมด
อยู่ฝั่งไหนมาร์กหน่อย
Watch out!
ฝั่งนี้ ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
ไม่ใช่กระตุกว่ะ เลขตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
Watch out!
ล้างเห็นอ่ะ
หลังหินแล้วเหรอ ไม่ใช่
มันมาตรงบ้านแล้ว
เชี่ยตก
เดี๋ยวโอ้
สวยแล้ว
มันน่าจะตายวง
ผมเนี่ยตกลงมาในประเด็นขึ้นได้ไหมว่าทางนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังจะปั๊มเลือดพอดีเลย
อ้าวจบ
อ้าว
ได้มันไม่ได้หรอกมันปั๊มเลือดไม่ได้เพราะมันโดดลงมายิงเจ๊ก
จะขีด
We're the best.
อืม
We are number one.
น่ารักอ่ะ น่ารัก
ถ่ายรูปไหม
เฮ้ยแต่มันเร็วอยู่นะ
เร็วเร็วจัดกระโดดยิ่งกระโดดกระโดดได้ด้วย
เอาถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
บอกว่าอยู่แปลงร่างอยู่แปลงร่าง
ออกมา